อะไร ผมเธอเป็นนักศึกษาผมเป็นบัณฑิตอะ
มันดิดแล้วนะดิดแล้ว
ผมใส่ชุดนักศึกษาที่มีกลิ่นควันติด
อ่าติดนะติดนะ
เธอเป็นลูกครึ่งไทย อังกฤษ
อ๋ออังกฤษ
ไม่พูดอังกฤษ
กฤษนะ
แต่เกิน นี่วะ
เอเอเอสวาย
มึงโคตรน่าตาย
หน้าฉันปะ
One enemy remaining.
หวานเลยแม่งสโมมาโยนหวานเลย
กล้องนี้กล้องนี้
เอเราจะใส่ไหวเปล่า
ก็เมื่อกี้
ไม่กูกูคุยกับไอ้กาย
แล้วมันแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่ต้องไปไม่ไม่ไม่ช่างมัน
เดี๋ยวนะ
สโมกแม่งเลยเอนะ
อย่าพึ่งนะ
อุ้ยมันผูกแม่งพีเฉย
หวานโดดโดดเข้าไปโดดเข้าไปโดดเข้าไปหลังซ้ายหลังซ้ายหลังซ้าย
ระวังห้องน้ำนั่นแหละปะ
โอ้ยป่วย
บอมดับช็อตบอมดับช็อต
ผมดบผมดบ
One enemy remaining.
หมอหมดไวเฮีย
ห้องน้ำห้องน้ำ
มีสโมกมีสโมก ชิว
เก็บเอาดิเก็บเอาดิ
หวาน
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยเปล่า
เดี๋ยวไม่มีอะไรสู้กันอยู่
Spike down B.
ไม่หิวน้องหิวใช่
โอ้โหเย็ดแม่ไม่มีใครมีปืนพีคเลยเหรอ
ยิงอยู่ยิงอยู่
ยืนพีคอยู่เพื่อน
ยิง
ไอ้เหี้ยกู
ยิงวออยู่
ห่วยทำไรวะพวกมึงตายทำไมวะ
คือกู
ไม่มึงไม่ไปช่วยเพื่อน
ขอฮิวตอนที่มึงยังไม่โดนนั่งไอ้เหี้ย
ไม่มันมันรีบไปเว้ย เฮ้ยเอามา
เออไม่ใช่เปลี่ยนต่อ แง่เลยเออเฮียยิงโดนละยิงโดนละ
มันเหมือนคลิป TikTok เลย
นี่น่าสมองว่ะ
มันนะ
ดูมันอะ ดูอยู่ดูแม่งอยู่ดูแม่งอยู่
ครบยังวะครบยังวะกี่ตัวละ
ขาดเลยเอ้ยตัวละ
โอ้
เฮ้ยไม่ตาย
จะตายเดี๋ยวเดินลงรีบไปห้องน้ำ
เฮ้ย back site สวย
ไอ้
เปาเลือกยิงไม่ถูก
Spike planted.
บีทแฟนหมดละ
ขวา
ไอ้เจ็ดเจ็ดล่าสุดเดินวน
ซ้ายขวา
ขวาซ้ายขวาเลย
One enemy remaining.
วางตุ๋ย
เออสวยได้อะ
ข้างหน้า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 สวยต่อ
ไม่ได้
ขวาขวาไป
ไปโดนสองนะ
โอ้ยเฮีย
โดนโอ้โห
แต่แต่ดีไม่โดนนะเว้ย
โดนติโดนติโดนติ
งอนตาย
เฮ้ยติติติ
บีบีบีใต้ตีนบีใต้ตีน ใต้ตีนเว้ยบียังอยู่
เฮ้ยไปซ้ายแล้วนะ
ใครวะกูเห็นใครก็ไม่รู้มั่วซั่วหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยยิงตัวซ้ายหน่อยดิสวยใส่ไม่ตาย
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้
ไอ้เหี้ยบีมันรอดได้ยังไงวะ
ไม่แอตตารอดได้ยังไง กูกู recon ได้หมดเลยนะ
ก็บอกหนึ่ง
recon แล้ว recon แล้วลงแล้วสวยเราดึงขาดึงขา
สวย
ดึงขาดึงขาซ้ายดึงขาซ้าย
ช่วยหน่อย
ตายตายตาย
ไม่โดนนี่
Enemy
สวย
remaining.
สวยเหี้ยโอ้โห
ไม่โดนเลยเนี่ยเพื่อนเก็บให้กูหมดเลย
ไอ้เหี้ยโดนกูยิงแอตตาไม่โดนที่มันโดนแฟดอ่ะ
อ๋อ
กูกลับมาแล้วกูมาตายตรงที่วาร์ปเนี่ย
เปาหลุดไปแล้วเงาหลุดไปแล้ว
หลุดแล้วอ่ะไอ้ไก่ก็หลุดนะ
Enemy down.
โอ้
อุ้ยสวยเพื่อน
ยิงไม่โดนดีอ่ะ
ทำไมกูตายกูกลับมาตายตรงวาร์ปอ่ะ
เข้าไปแล้วนะเข้าไปแล้วนะยี่สิบสอง
ไม่หนุกเลย
ป่วยเลยมันแนบลบร้อยลบร้อยเงาลบร้อย
เฮ้ยนี่ออนยี่สิบสองนัดเดียวนี่ออนนะนัดเดียว
ขึ้นมาหากูอะ
นัดเดียวนัดเดียว
ไม่เดียว
Player standing.
ไม่โดน
One enemy
โอ้โห
remaining.
มันเดินยิงกู
สิบ
ไม่ได้พูดกับกูใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ป่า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 คุยกับพวกไอ้
เมื่อกี้ใคร
ป่าป่า
เอในช่องแชทกู
ใครถาม
โดนว่ะ
เดียว
เมื่อกี้ใครใครถามวะ
ตันไปแล้วเหรอ
มีตันไปแล้ว
เออกูหลังให้เราหลังมา
เอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดขาเบียดขาเบียด
เฮ้ยเจเด็ดมาเจเด็ดมาเจเด็ดมาระวังนะเอก
หลังมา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 
ระวังนะ
หาตัวนู้นหาตัวหาตัวนู้นหาตัวนู้นเอบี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 
ยาว
กูเองกูเองทิ้งเลยทิ้งทิ้งทิ้งกูเลยทิ้งกูเลยทิ้งกูเลย
ตัวเอสองตัวเอ
เออทิ้งทิ้งไอ้เปายิงกูเปาอยู่กู
Pulling them in.
ไอ้หลังมึงเหนือ
ไอ้ปลาไอ้ปลา
เจอเจอเจอตัวนึงบีท
เปล่าไอ้เปล่า
เออ
ไอ้เปล่าไอ้เปล่า
โดนอาย
มึงเดินมาดีสัตว์ไอ้ควาย
กูไปเล่นด้วยเฮ้ย
ไปแล้วเข้าประตูแล้วเหนือ
One enemy remaining.
ตัวนึงตัวนึง
I'll find
อีกตัว
ตัน
ได้แค่เหนือเฉยเลย
ไอ้เหี้ยดีแม็กสู้เอไม่หยุด
เออ มันอยากได้เอขนาดไหนวะ
สี่ดัน
ตัน
ครับ
แต่
สวยเอกมาก
Your beacon.
ซื้อ
เฮ้ยบนตายมีฮิวไม่มี
พี่ตัว
มันเปิดมันเปิดมันเปิดเปิดมันเปิดมันเปิด
ลองบนเออลองบนเดินอ้อมไกล
อุ้ยอ้อมมาแล้วอ้อมมาแล้ว
อุ้ยโลห้าสองห้าสองขวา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 เหนือโอ้
ไอ้ลงมึงดูกูยิงดิ
เพื่อนมาแล้ว
ห้าสิบเจ็ด
สบายมีอัมพายอยู่
โอ้เอกมีนี่ใช้เลย
รอรอรอมานั่งรอเปิดกล้องนั่งเปิดกล้องเลย
กล้องโคตรเหี้ยเลย
Last player standing.
มึงจะเดินมาทำไมอ่ะ
One enemy remaining.
โอ้โห
Clutch.
แม่ง
แต่วิทแทมชีจัด
สวย
ตัว
ข้างบน
อุ้ยแล้วโดนกูอะไรวะเนี่ย
แบ็คไฟเคลียร์แบ็คไฟเคลียร์
ใต้ตีนใต้ตีน
ขวาขวา
โดดลงมาแล้วโดดมาแล้วโอ้
โอ้โหยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่โดน
Last player standing.
เชี่ยสกายแม่ง
Last player
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
standing. One down.
ขวาเราตรงนั้นตรงนั้น
ตัวตัวหนึ่ง
มันมันยิงกูแม่นอย่างวะไอ้กายเห็นกูกระโดดปะ
เออ
One enemy remaining.
Four. I got the spike.
ครับ
ตาย
ทำไมเนี่ยทำไมกูใจตรงกับมันทุกรอบเลยวะไอ้เหี้ย
เดียวเพื่อนโถลั่นเลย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 ดิ
ไปเลยไปเลยขึ้นไปเลยกูเล่นให้หมดกูให้หมดทั้งหมด
ไปรู้แล้วกายไปรู้แล้ววะกายไปรู้แล้ววะเฮ้ยข้างบนเอ้า
โอ้ยโดนยิง
มันต้องให้เทพโดนก่อนวะ
อุ้ยทำไมเยอะจัง
Spike.
เอาปะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
All
เก็บไว้เตี๋ยว
เดี๋ยวแพนเปิดได้แพนเปิดดิ
สโมกไปรูนะหล่นมัน
เออรู้แล้ว
ไปแพนไปแพนไป
ไปปิดไปละปิดละ
เออแพนปิดปะ
เฮ้ยปิดที่อะไรวะ
ล็อกให้ล็อกซีทีอยู่
บนตัวหนึ่งบนตัวหนึ่ง
อุ้ยข้างบน
เขาเราเขาเราเขาเราบน
โอ้ข้างบนอีกตัว
เหี้ยอะไรวะโอเมน
ซ้ายขวาซ้ายขวา
มีมีดีเค
ก็เหรอ
ตายเฮ้ยเอ้าข้างบนข้างบน
โอ้โห
One enemy remaining.
ขวา
ตายว่ะ
ไอ้เอกมึงของเบรกหน้าเอเร็วดิกูได้กลิ่นมาแล้วหลังเฟสอะ
มึงดิบให้หน่อยดิดิบให้หน่อย
กูได้กลิ่นมาแล้ว
กลิ่นสับประหลาด
สวยนี่ไงโอ้โหแม่งอย่างกับโปรไอ้เหี้ย
เลยเหี้ย
เข้าไปแล้ว
เหนือเข้ามาแล้วเหนือ
สวยอะไรนะอะไรนะสวยอะไรนะ
One enemy remaining.
โอ้มองปะวะ
เออเนี่ย
แม่
แล้วมั่นใจด้วยนะ
ไม่มันแค่อ่านเกมแบบแรงมึงน้อยอะมึงไม่รู้หรอก
เด็ดโด
มึงจะไปรู้เหี้ยอะไรวะอ่านเกมอย่างเงี้ย
อ้าว
แม่
เหนือ
เฮียแม่งแม่งใส่กันซะแล้วไอ้
แซะแซะแซะอะไรอะแซะอีกแล้ว
แล้วถ้าถ้าถ้ามึงอยากเก่งอยากอ่านเกมข้ามมึงก็เล่นบ่อยๆไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แทะแทะ
แซะแซะ
เฮียแพ้นะแพ้
ไอ้ลนดูคิวฟีดทางขวาบนไว้นะ
ตลาดเลย
มึงจ้องเลยมึงจ้องมึงไม่ต้องทำอะไรมึงจ้องขวาบนไว้เลย
คืออะไร
จ้องดูจ้องไว้
มันง่ายทำมันไม่ได้
เอ๊ะเอ๊ะ
อ่านอ่านเกมที่พลาดเหรอ
มันง่ายแต่ทำมันไม่ได้
เข้าแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันตั้งโดนสองแล้วนะ
โอ้ยเหี้ยเกือบแม่งเลยสัตว์
เฮ้ยกายมึงช่วยยี่ลงกันดิหุยไปออกไป
คุยโดนสับประหลาด
ไปอีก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 
โอ้ยเหี้ยไม่มีใครช่วยกูเลยโคตรสุดนะขวาล่างตัวนึงขวาล่างตัวนึง
ขวาล่างตายวะ
ยังไม่ตายยังอยู่
เฮ้ยเฮ้ยสองครบแล้ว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 
โดดเต้นเลย
เอาไปฮะสวยขวาสุดท้ายแปดสิบแปดสิบแปดสิบไม่ตายเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ลงไม่ลงโอ้โหเดี๋ยวตาย
พี่กายโคตรโดดเต้นอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเจ๊ไปไหนวะอยู่ขวาใกล้ตัวนึง
โอ้ยอีกตัวหนึ่งสวย
สวย
สวยสวย
เดี๋ยวมันทำเหี้ยเลย
เอาติเลนมันหมดแล้วไม่ต้องกลัวเพื่อน
วิ่ง
เฮ้ยสองตัวเลย
One enemy remaining.
เอาเอาวิ่งวิ่งพ่อมึงอะโดนตันนะ
วิ่งพ่องวิ่งพ่องไอ้สัตว์
Last player standing.
มั่วจังไอ้ควายเอ้ย
ยิงห้านะ
เอากูได้แล้วเพื่อนกูไม่โทรมาเอาเลย
สูงสุดไง
โอ้ชนะว่ะเฮ้ย
วิโอ้โหไอ้ที่เดี๋ยวพูดอะไรมันไม่
แม่ของจริงๆไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้หลุมให้กูยิงเลยอ่ะ
ที่ดีนะกูว่าที่ดีนะ
โลเพื่อน
ก็กลายเป็นดีไปฮะ
เนี่ยดูดิกูว่ายิงได้อะเพื่อน
แปดสิบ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 
เอาเดี๋ยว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 
แปดสิบแปดสิบแปดสิบ
Spike down A.
สีคู่วะ
เอาเลย
สามสองหนึ่ง
โอ้โหมันดรอปนะมีแฟลช
สองนัดตาย
เหนือกูโดนแฟด
ซ้าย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 อีก
ซ้าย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 
Player standing.
โอ้โห
เพิ่งวิ่งหัว
ลำบากเหลือเกินไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยติดลบไปสัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยคือบอมเดิน
ลงได้ไปสวยลองบนอยู่
คือคือได้เซฟตี้ตอนนี้
อะไรอะไร
เดินให้เดินให้
ของ
โอ้โหเหี้ย
บอลหลัง
เล่นเหี้ยอะไรมึง
อุ้ยในสโมก
ในสโมกในสโมก
One enemy remaining.
กระโดดไอ้เหี้ยรู้ทั้งรู้ไอ้สัส
ตุ๋ยได้นะ
นี่อะไรนะ
ตุ๋ยได้นะตุ๋ยได้
เฮ้ย
สวย
เข้าไหนเข้าไหนนะ
ลองออฟหน่อย
โอ้โห
แล้วมึงน่าจะบอกเว้ย
ตาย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 คิวจอยตายมาสีได้นะเว้ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใครก็มีเลยเก็บออฟอยู่ไอ้สัตว์
ขวางไว้เหี้ย
เอา back site เอา back site เอา back site สวย
สวย
ดูปากดูปากไว้ดูปากไว้
ตุ๋ยได้นะเว้ยเหี้ยมันแปลของไอ้นี่เอ้ยใกล้เลย
มาแล้วมาแล้ว
One
สองตัวสองตัวสองตัว
ช่วยหน่อยพี่กาย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่เอากูเลยไอ้สัตว์
พี่กายทิ้งกันดิ
กำลังกำลังไอ้เหี้ยจินตนาการภาพอยู่
จริงจังอาการ
ตั้งมากัง
เธอเป็นนักศึกษาผมเป็นบัณฑิตอะใส่ชุดนักศึกษาที่มีกลิ่นควันติดเธอเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ
อ๋ออังกฤษ
ไม่พูดอังกฤษ
ผิดนะ
จะเกิ
เอาเอาของมาดิ
น
ว่าเธอจำกันไหมเธอยังฟังกันไหมไปรับที่เคฟคอนโดและจากนั้นต่อด้วยพามา